สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ อุ้มจะพาเพื่อนๆไปเพิ่ม ฟอล IG บัญชีคนไทยกันค่ะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ อย่ารอช้าไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มจากไปแอดเพื่อนกันก่อนนะคะ ในโปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @follow and like นะคะ อย่าลืมใส่ @ ด้วยเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการซื้อ follow IG นะคะ เป็นแบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ และนี่ก็คือราคา follow IG นะคะ เป็นแบบคนไทยล้วนนะคะ เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 10 ฟอร์ค่ะเพื่อนๆ ไปจนถึง 4,000 ฟอร์นะคะ มาถึงขั้นตอนจ่ายเงินนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้เราค่ะ เป็นรูปภาพ QR code นะคะ เพื่อนๆสามารถเซฟลงเครื่องแล้วก็นำไปสแกนจ่ายในธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ โอนเงินแล้วอย่าลืมแจ้งสลิปนะคะ ต่อไปแอดมินเขาก็จะขอลิงก์ IG เรานะคะ ขั้นตอนก็คือเปิดโปรแกรม IG ขึ้นมาค่ะ ไปที่หน้าแรกเลยค่ะ จากนั้นก็กดจุด 3 จุดเลยค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า copy profile URL ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็คัดลอกลิงก์เสร็จแล้ว ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยค่ะ ไปส่งในแชทแอดมินเลยเนาะ ก่อนเริ่มปั๊มฟอลนะคะ แอดมินก็จะส่งยอดเดิมของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเดิมของอุ้มมีอยู่ที่ 366 follow ค่ะ ให้เรา refresh หน้าจอเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขยับไปที่ 397 แล้วค่ะเพื่อนๆ ยอดทยอยขึ้นแบบเนียนๆนะคะ แล้วก็รอยอดไม่นานด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดฟอลก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ตามจำนวนที่เราซื้อเลยค่ะเพื่อนๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow IG บัญชีคนไทยค่ะเพื่อนๆ หากใครสนใจนะคะ สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ที่ LINE @follow and like ค่ะ รายละเอียดนะคะอยู่ใต้นี้แล้วนะ การเพิ่ม follow IG นะคะ เป็นงานที่ปลอดภัยนะคะ ไม่ใช้รหัสดังนั้นนะคะ ใครที่กังวลหรือใครที่ยังสงสัยอยู่เนี่ย ตรงนี้อุ้มขอตอบคำถามเลยเนาะ จะได้คลายข้อสงสัยนะคะ การเพิ่ม follow IG เนี่ย เป็นงานที่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาใช้แค่ชื่อ IG เพื่อนๆเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ใช้ password เพื่อนๆแต่อย่างใดเลยเนาะ ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนแบนเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถูกกฎ IG แน่นอน 100% ด้วยค่ะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย